สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้อง Nam Rodban ฝากขายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถ Luxury Car มานำเสนอค่ะ BMW 318i นะคะ คันนี้ได้เครื่อง 2000 นะคะ ปี 2010 นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมตัดด้วยสีดำนะคะ คันนี้เป็นสีดำเงาทั้งคันนะคะ ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานจาก BM เลยนะคะ ขอบยางขอบ 16 ยางมิชลินปี 21 ใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านในนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะ จอวิทยุนะคะ เกียร์ออโต้ พร้อมตกแต่งคอนโซลด้วยลายไม้นะคะทำให้ดูเรียบหรูมากๆเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียงแค่ 174,000 เท่านั้นค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมม่านปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยค่ะ คันนี้จะเป็นเบาะหนังสีครีมเบจนะคะ แล้วก็มาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังก็ luxury car สุดๆเลยค่ะ มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยนั่งค่อนข้างกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างเนี่ยเหนียวแน่นหนึบสุดๆค่ะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายมีไฟเบรก LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังสวยงามอยู่เลยโลโก้ 318i นะคะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างลึกและกว้างมากๆนะคะ อุปกรณ์จาก BM ยังอยู่ครบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะน้ำเสนอขายเพียงแค่ 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เงินดาวน์ 50,000 บาท ผ่อนแค่ 5,600 บาทตลอดสัญญา 5 ปีนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ